สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับแต่ง Windows 11 นะครับ ให้สำหรับเครื่องสเปคต่ำให้สามารถทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเราตั้งสเปคไว้ถ้าเราไปตั้งค่าใช้ Steam แบบเต็มของ Windows 11 นะครับ มันจะทำให้ช้านิดนึงนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการปรับแต่งนะครับ ผมจะเอาทีละอย่างก่อนนะครับ อันที่ 1 คือนะครับ Start Up นะครับ Start Up ของโปรแกรมที่มันเปิดขึ้นมาแล้วมันรันตัวเองตลอดเวลานะครับ เราปิดออกได้ในวิธีการดังนี้นะครับ คลิกขวาที่ปุ่ม ครับปุ่ม Start นี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Task Manager ครับ ตรงนี้ ทันนะครับเนาะ Task Manager นะครับ แล้วก็จากนั้นมาที่โหมด Start Up ครับ ตรงนี้ครับ ตรงกลางนะครับ Start Up ปุ๊บนี่ เดี๋ยวเปิดเต็มจอนิดนึง เห็นไหมครับ Status นี่ Enable แปลว่าใช้งานนะครับ ถ้าเป็น Dis นะครับ Disable แปลว่าปิดใช้งานนะครับ ซึ่งของผมนะครับมันเปิดเกือบหมดเลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมเหล่านี้นะครับอย่างเช่น Adobe Creative Cloud นี่นะครับ มันไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับ ก็คือเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บนี่ คอมพิวเตอร์มันจะไปรันโปรแกรมพวกนี้ครับ นี่โปรแกรมพวกนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ มันจะรันขึ้นมารอนะครับ รอเพื่อให้พร้อมใช้งาน ถ้าเราไปเปิดโปรแกรมนั้นปุ๊บ มันจะเปิดโปรแกรมนั้นได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราปิดได้เลยนะครับ วิธีการปิดก็คลิกขวาแล้วก็ disable ไปเลยครับ นี่นะครับ ให้มันเป็นสถานะแบบ disable ไปนะครับ ปิดได้หมดทุกอย่างในนี้นะครับ ยกเว้นว่าโปรแกรมไหนที่เราใช้บ่อยนะครับ ถ้ามันขึ้นมานะ อย่างเช่น โปรแกรม Microsoft OneDrive นี่ครับ สมมตินะ ถ้าผมได้ใช้บ่อยๆ ผมก็เปิดไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนี่ปิดไว้เลยครับ ค่อยเปิดเองทีหลังนะครับ เปิดโปรแกรมตรงๆเลยนะครับ อย่างเช่น Office หรืออะไรเราเปิดเข้าไปตรงๆมันก็ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมารันตรงนี้นะครับ ถ้ามันมีขึ้นมานะครับ ปิดให้หมดนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าหมดแล้วนะครับขี้เกียจทำนะครับ มันเยอะนะ สมมติว่าหมดแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้คือวิธีที่1นะครับ ต่อไปวิธีที่2ครับเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกต่างๆ ที่มันเป็นเงาเป็นอะไรที่อยู่ในหน้าจอนะครับ เวลาแสดงผลแล้วมันจะทำให้ มันแสดงไม่ทันนะครับ ให้เราปิดออกด้วยครับ ให้ไปแบบนี้นะครับ คลิกขวา แล้วก็เลือก Personalize ครับ ตรงนี้นะ Personalize นะครับ หรือว่า Show More Option แล้วก็กดที่ Personalize ตัวนี้ก็ได้ครับ อันเดียวกันนะครับ มันจะอยู่ในโหมดของ Color ครับ โหมดสีนะครับ Color นะครับ ซึ่งโหมดที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือโหมด Dark นะครับ สีดำนะครับ หรือใช้โหมดแบบ Light ธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับ แบบดั้งเดิมที่ Windows 11 มีมาให้นะครับ แต่เอาแบบ Dark เลยสวยงามสุดนะครับ อันที่ผมพาเข้ามาไม่ใช่เปลี่ยนสีเปลี่ยน Dark เปลี่ยน Light นะครับ อันที่ผมจะพาทำก็คือ Transparency Effect นะครับ หมายความว่าแบบโปร่งแสงนะครับ โปร่งใสนะครับ เอฟเฟกที่เป็นโปร่งใสเวลาเรากด Start ขึ้นมาแล้วมันทะลุนะครับ มันโปร่งใสนะครับ หรือว่าคลิกขวาแล้ว มันทะลุพื้นหลังเห็นไหมครับ มันทะลุเดสก์ท็อปนะครับ เราก็ปิดมันออกไปนะครับ ก็คือ off นะครับ หมายความว่า แบบเป็นแบบกากๆนิดนึงนะครับนะสำหรับเครื่องสเปคต่ำนะครับ ปิดเรียบร้อยนะครับ เวลาเราคลิกขวานะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ทะลุแล้วนะครับ คลิกขวาเห็นไหมครับ มันก็ไม่ทะลุเดสก์ท็อปนะครับ เอฟเฟกต์ไม่ทำงาน มันก็จะทำให้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนิดนึงนะเราก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปครับวิธีถัดมาก็คือไปปิดเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่ไม่ได้ใช้นะครับ วิธีการทำดังนี้นะครับ คลิกขวาที่ This PC นะครับ แล้วก็ Property ครับ ทันนะครับนะ Property นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้หาโหมด About นะครับ About หาให้เจอนะครับ ถ้าเป็น Windows 11 รุ่นก่อนๆ มันอาจจะมีเมนูหน้าตาไม่เหมือนผมนะครับ แต่ท่านก็หาให้เจอก็แล้วกันนะครับ มันอยู่ในนี้ละนะครับ ก็เข้าไป About นะครับ ก็กดที่คำว่า Advanced System Setting นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นเนาะนะครับ กดปึ้งขึ้นมา ก็ย่อไปนะครับมันจะขึ้นหน้าจอเล็กๆ แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะ Performance นี่ครับ เอฟเฟกต่างๆนะครับ ที่ทำให้ CPU กิน CPU กินการ์ดจอกินแรมกินทุกอย่าง ให้เรากดที่ Setting ตัวนี้ครับ Custom นะครับ คือติ๊กออกเองนะครับ อันไหนที่ไม่ใช้ก็ติ๊ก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 ออกให้หมดนะครับ นี่คือเอฟเฟกทั้งหมดเลยนะครับ มันกินแรมมากเลยนะครับ ตัวนี้คือ Best Performance หมายความว่า ดีที่สุดก็คือออกทั้งหมดเลยนะครับ คือดีที่สุดก็คือหมายความว่ามันไม่ใช้เอฟเฟกอะไรเลยนะครับ แต่ทำให้คอมเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง apply ดู นะครับ มันจะทำให้ Start Menu ก็ไม่โป่งนะครับ คลิกขวามันก็อาจจะไม่เนียนนิดหน่อยนะครับโอเคนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เครื่องของเราก็อาจจะไม่ smooth เหมือนคนอื่นนะครับ ไม่ smooth ที่ว่าก็คือเวลาคลิกขวา นะครับ มันอาจจะมีฟอนต์เห็นไหมครับ อาจจะไม่มีขอบตัวหนังสืออาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับ ต่อไปวิธีถัดมาครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ไปเพิ่มหน่วยความจำเสมือนนะครับ ก็คือเพิ่มแรมนั่นเองนะครับ เพิ่มแรมเสมือนให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ อย่างเช่นของผมนี่ เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาก็ไปเพิ่มเนื้อที่ของฮาร์ดดิสก์ให้เป็นหน่วยความจำเสมือน เพื่อที่จะให้ เวลามันประมวลผลนะครับ เวลามันประมวลผลโปรแกรมใหญ่ๆ หรือโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ แรมของเรามันมีน้อยนะครับ ถ้ามันล้นแรมออกมานะครับ มันจะไปใช้พื้นที่เสมือนที่เราตั้งไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะไปตั้งไว้นะครับ ไปตั้งไว้ด้วยว่าให้มันไปใช้ส่วนนั้นเวลามันใช้แรมเกินนะครับ แต่ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SSD อยู่แล้วนะครับ มันเร็วอยู่แล้วก็ไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านนะครับนะครับ แต่จะตั้งเยอะเกินไปนะครับ วิธีตั้งทำยังไงครับ เหมือนเดิมครับ คลิกขวาที่ This PC แล้วก็เลือก Property ครับ มันขึ้นมาหน้านี้ก็กดไปที่โหมด About นะครับ อยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับ About ที่เดิมแบบวิธีเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เข้าไปที่เดิมครับ Advanced System Setting ครับ หน้าเดิมนั่นแหละครับ ไม่รู้ผมปิดออกทำไมนะทำไมไม่สอนทีเดียวเลยนะครับ ผมอยากให้ท่านรู้ว่าเข้าไปยังไงนะครับ ไปเพิ่มแรมกันนะครับ มันมาหน้านี้ครับ ตรง performance นี่ครับ setting เข้าไปอีกนะครับ เมื่อกี้นี่ผมสอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมสอนให้ติ๊กนั่นติ๊กนี่ออกนะครับ ต่อมานะครับ ให้คลิกที่แถบนี้ครับ Advanced นะครับ นี่ Advanced นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ RAM นะครับ เห็นไหมนะครับ Hard disk นะครับ on the hard disk Windows use นะครับ ใช้ hard disk เป็น RAM นะครับ ก็คือเวลาที่เรารันโปรแกรมหรือรัน Windows แล้ว RAM ที่เรามี2จิก3จิกนะมันล้นออกไปมันเต็มนะครับ มันจะ hang ก็คือมันจะใช้พื้นที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็นแรมเสมือนเพื่อประมวลผลไม่ให้คอมมันค้างนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยตั้งไว้ที่ประมาณ 1,216 เมกนะครับ แสดงว่าแรมของผมเนี่ยถ้ามี4จิกนะครับ ถ้ามันใช้เกินนะครับ มันใช้เกินมันก็จะมาใช้ส่วนนี้ไปนะครับ ถ้าหากว่าอยากให้มันไม่ hang นะครับ มันก็ตั้งนะครับ กดที่ change ตรงนี้นะครับ จากนั้นทำยังไงนะครับ ติ๊กตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ตัว automatic นะครับ manage นี่นะครับ ติ๊กออกนะครับ แล้วก็กดที่คำว่า custom นะครับนะครับ จะเอาเท่าไหร่ครับ จะเอา2กิกก็ 2048 นะครับ ให้คูณ 1024 ไว้นะครับ1กิกคือ 1024 2กิกคือ 2048 นะครับ ท่านก็ตั้งไว้แต่อย่าตั้งเกินเวอร์นะครับ เดี๋ยวมันจะจอฟ้าเอานะครับ ก็ตั้งให้มันพอดีนะครับนะครับ ที่จริง Windows มันก็จะจัดการได้อยู่แหละครับ แล้วก็ตั้งเผื่อไว้ด้วยนะครับ ถ้าของใครเป็น SSD อยู่แล้วแบบคอมเทพอยู่แล้วไม่ต้องมาตั้งตรงนี้นะครับ มันบริหารจัดการได้เองนะครับ แต่ถ้าคอมช้านะครับฮาร์ดดิสก์เป็นรุ่นแบบหัวอ่านก็มาตั้งได้เลยแบบนี้แล้วก็โอเคนะครับ โอเคได้เลยนะครับ แต่ผมขอไม่โอเคนะ เพราะว่าผมเป็นฮาร์ดดิสก์ SSD อยู่แล้วครับ มันเร็วอยู่นะครับ ผมไม่เอานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมตั้งไว้ 2048 นะครับ มันจะขึ้นเป็นหน่วยความจำให้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปคลิกให้ดู คลิกขวาในที่ PC แล้วก็ Property นะครับ แล้วก็ไปที่ About เช่นเดียวกันนะครับ About ก็จะเจอว่า CPU เท่าไหร่นะครับ RAM เท่าไหร่ของผม RAM นี่มันเร็วอยู่แล้วนะครับ8จิกนะครับ ผมตั้งไปอีกเมื่อกี้2จิกใช่ไหม2048 ถามว่ามันขึ้นตรงนี้ไหมครับ มันไม่ขึ้นนะครับ มันคนละส่วนกันเลยนะครับ ตัวนี้คือแรมจริง ๆ นะครับ ไม่มีอะไรมาแทนแรมจริงได้นะครับ เพราะว่าแรมจริงๆเนี่ยมันประมวลผลได้เร็วนะครับ แต่ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เราตั้งไว้เพื่อเวลามันล้นนะครับ มันล้น8จิกตรงนี้ไปนะครับ มันก็จะมาใช้ส่วนนี้แทนนะครับ แต่ของผมมันไม่ล้นอยู่แล้ว ผมขอไม่ตั้งก็แล้วกันเนาะ ของท่านอาจจะมีเป็น4จิก2จิกมันไม่พอแน่นอนนะครับ ให้ตั้งไว้ด้วยนะครับ แต่จะตั้งเวอร์เป็น 50จิก60จิกมันก็เกินไปนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะไม่เห็นตรง System ตรงนี้ครับ ไม่เห็นเพิ่มขึ้นมานะครับ เราตั้งไป 10จิกมันก็จะไม่เป็น 16จิกให้นะครับ ไม่นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ แต่มันจะอยู่ในฮาร์ดดิสก์นะครับ มันจะฝังไว้เลยว่าเราใช้ประมาณ 2048 เมกะไบต์นะ ถ้ามันล้นจากตัวนี้มานะครับ ให้เข้าใจว่ามันอยู่คนละส่วนนะครับ มันไม่ขึ้นโชว์ให้เห็นนะครับ ตั้งค่านะครับ นี่คือการตั้งค่า Windows นะครับ Windows 11 ให้สามารถประมวลผลได้ดีขึ้นในคอมสเปคต่ำนะครับท่านก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ มันก็มีวิธีการอยู่หลายวิธีนะครับ แต่ผมขอแนะนำไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆใหม่ๆ ก็จะมาพูดให้ฟังใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ